เข้าสู่ช่วงของทันโลกเศรษฐกิจน้องจอยนะ
ค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวเศรษฐกิจดีๆที่ควรจะต้องติดตามกันนะ
เพราะว่านี่มันไตรมาสสามแล้วนะคะพี่หนุ่ย
อืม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 
อีกไม่นานแป๊บหนึ่งก็ไตรมาสสี่แล้วอีกไม่นานก็ปีหน้า
สิ้นปี <laughs> เออปีหน้าก็ต้องคาดการณ์กันว่าจะเป็นอย่างไรนะเพราะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คาดการณ์ล่วงหน้าได้เตรียมตัวถูก
ใช่เพราะว่าปีห้าสามเนี่ยเราพอที่จะเห็นภาพแล้วเพราะว่าทุกคนก็คาดว่าปีห้าสามเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยมันโต
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือปีห้าสี่เนี่ยจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เพราะว่าปีห้าสี่เนี่ยมันมีตัวแปรอยู่เยอะเช่นในเรื่องการเลือกตั้งด้วยเรื่องของการเมืองด้วยนะเออตรงนี้
อืม ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราพบกับรายงานพิเศษเศรษฐกิจไทยจะรุ่งหรือร่วงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะทำไมถึงจะมีคนคิดว่ามันจะร่วงทั้งๆที่ปีนี้ดู
ครับ
จี ดี พีเจริญก้าวหน้าไปแล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันจะรุ่ง
อ่า นี่ไงมันน่าสนใจนะไปดูว่าคาดการณ์กันครับ
ค่ะ ไปชมเลยค่ะ
ช่วงทันโลกเศรษฐกิจ ร่วมสนับสนุนโดยตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นและอุณหภูมิให้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
จี เอ็ม นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด ยี่สิบสี่ ปี ครบเครื่องทุกเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ การประเมินสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คาบเกี่ยวไปถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น ก็ได้มีหลายฝ่ายออกมาบอกว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้น และมีทิศทางที่สดใส จนทำให้หลายหน่วยงานด้านเศรษฐกิจต่างออกมาปรับประมาณการ อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้ปรับจาก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และด้านสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ก็มีความคิดเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือเศรษฐกิจไทยในปีนี้มีโอกาสขยายตัวได้ถึง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปฟังการวิเคราะห์จากกูรูด้านเศรษฐกิจ ดร.สุชาติ ธาดาธำรงเวช รองศาสตราจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ช่วงนี้แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างรวดเร็วนะฮะจาก หนึ่งจุดสองห้า เป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ภายในเวลา สองสาม เดือนเนี่ย ผมว่าขึ้นเร็วเกินไปโดยเขาอ้างว่ามี ปัญหาเงินเฟ้อในประเทศประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะอัตราต่อปีนะฮะเขาก็เลยไปขึ้นดอกเบี้ยอันที่หนึ่งผมตั้งคำถามว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นเงินเฟ้ออันเนื่องมาจากเศรษฐกิจร้อนแรงเกินไปจริงหรือไม่เขายังไม่ได้ดูการขึ้นของราคาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นราคาสินค้าการเกษตรและเหตุที่ขึ้นก็เป็นเพราะว่าตลาดโลกเนี่ยต้องการมากราคาตลาดโลกขึ้นมันก็มาขึ้นราคาในประเทศแล้วก็ทำให้เกษตรกรมีฐานะดีขึ้นเนื่องจากขายของเราได้เงินมากขึ้นนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีผมไม่เห็นว่ามันเกิดจากเพราะว่ามีคนเอาแบงก์หรือสร้างกระแสเงินบาท มากขึ้นเยอะแยะเรามาแย่งกันซื้อของที่ไม่พอ นะฮะ อ่านี่นี่ประเด็นที่หนึ่งนะฮะ จริงๆผมไม่อยากให้ขึ้นดอกเบี้ยเร็วขนาดนี้นะ แต่นี้ประเด็นที่สองเมื่อขึ้นดอกเบี้ยรวดเร็วขนาดนี้เนี่ยมันก็ก่อให้เกิดผลสองประการนะฮะประการที่หนึ่งก็คือการที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่าขึ้นเร็วเพราะว่าดอกเบี้ยบนเงินบาทเนี่ยมัน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ใช่ไหม
ค่ะ
ดอกเบี้ยบนเงินสหรัฐมัน ศูนย์จุดสองห้า ดังนั้นคนที่เขาสามารถกู้เงินดอลลาร์สหรัฐในตลาดโลกเนี่ยนะแล้วแลกเป็นแบงก์บาทแล้วก็มาฝากแล้วได้กำไร หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งเยอะมากนะฮะมันก็ก่อให้เกิดเงินตราต่างประเทศไหลเข้าเนี่ยมากมายเมื่อเงินตราต่างประเทศไหลเข้ามามันก็ทำให้ดูเหมือนหุ้นเนี่ยขึ้นเพราะว่าเงินร้อนเข้ามาก็ต้องไปซื้อของที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ของที่มีอยู่แล้วก็คือคือทรัพย์สินหุ้นแล้วก็ บ้านและที่ดินใช่ไหมฮะ แล้วเราก็มองเป็นภาพลวงตาว่าโอ้หุ้นขึ้นเป็นสิ่งที่ดี
อืม
นะฮะ ซึ่งมันไม่แน่บางทีมันขึ้นเกินไปมันก็ลงมาอย่างรวดเร็วเหมือนกัน
ค่ะ
พอเงินไหลเข้ามามากมายเนี่ยมันก็ทำให้เงินบาทแข็งค่าต่อไปอีกนะเขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อสกัดอัตราการเพิ่มขึ้นของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะมันทำให้บาทแข็งเนื่องจากดอลลาร์เข้ามาบาทแข็งดอลลาร์เข้ามามากๆมันก็เพิ่มปริมาณเงินอีกนะในระบบเศรษฐกิจนะแล้วมันก็จะเป็นเหตุการณ์เหมือนคล้ายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ว่ายิ่งขึ้นดอกเบี้ยเงินยิ่งเฟ้อ
ในส่วนของปีนี้หลายๆคนยังมองว่า จี ดี พี growth มันโตขึ้นเยอะมากนะคะอาจารย์ถ้าถึงปีห้าสี่อาจารย์มองว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าประมาณปลายปี นี้เนี่ย อัตราการเพิ่มจะโตติดลบอะ
อ๋อเหรอคะ
ไตรมาสที่สี่ นะครับคือไอ้ที่ประมาณกัน เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า เนี่ยประมาณจากคนที่อยู่ในประเทศทั้งนั้นนะ
ค่ะ
อย่างเช่นใน The Economist เนี่ยประมาณว่า จี ดี พี ปีนี้ของเมืองไทยนะฮะโต สี่จุดหนึ่ง แล้วเขาก็รวมไอ้ สิบจุดหก ครึ่งปีแรกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นการประมาณเขาก็คือว่าครึ่งปีหลังมันต้องติดลบมันบวกกันแล้วหารเนี่ยมันถึงจะเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อาจารย์ยังเชื่อมั่นในตัวเลข average สิบ
ก็ประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะไตรมาสที่สี่มันจะลดลงไปเยอะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นในปีห้าสี่มันจะ
ห้าสี่ต้นปี จี ดี พี ก็ไม่รู้จะติดบวกหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ
ปีห้าสามมันเพิ่มตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์
มันก็จะต้องขยายตัวน้อยลง
เพราะว่าเวลาเราเราดูเศรษฐกิจเนี่ยเราวัดเป็นระดับนะเราวัดเป็นจำนวนเงินจำนวนของ
ค่ะ
เราไม่ได้วัดที่อัตราเพิ่มนะฮะคือปีห้าสี่ไตรมาสแรกเนี่ยมันจะมี จี ดี พี มากขนาดที่โตเกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไหมล่ะแค่โตแค่แค่เท่าเดิมเนี่ยก็คือขนาด จี ดี พี เท่าเดิมเนี่ย ก็แค่โตแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจะโตมากๆต้องขนาด จี ดี พี ไตรมาสแรกปีหน้าต้องเยอะมาก
ด้านคุณเสรีรัตน์ ประสุตานนท์ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัดมหาชน ที่กำลังมีภารกิจใหญ่ ภายหลังคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้พัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ในวงเงิน หกหมื่นสองพัน ล้าน ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์การขับเคลื่อนท่าอากาศยานไทย ให้ก้าวสู่จุดหมายที่วางไว้ นั่นคือการก้าวสู่อันดับหนึ่งในสิบของท่าอากาศยานที่ดีที่สุดในโลก
ถามถึงผลประกอบการในไตรมาสที่สามของท่าอากาศยานไทยเป็นยังไงบ้างอะคะท่าน
ครับ ครับ
บริษัท ผมต้องเรียนก่อนว่า ปีงบประมาณของเราเริ่มหนึ่งตุลานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ้นสุดที่สามสิบมิถุนายนก็ครบสามไตรมาสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลประกอบการของเราปีนี้ดีนะครับเรากำไร สองพันหนึ่งร้อย ล้าน เทียบกับปีที่แล้วในระยะเดียวกันเนี่ยนะครับก็คือสามไตรมาสด้วยกันเนี่ยปีแล้วกำไร หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เรามีการเจริญเติบโตที่ดี ตอนนี้ไตรมาสสี่เนี่ยถ้าพูดถึงผลประกอบการเราก็ไม่เร็วนะบริษัทของเรายังมีปัญหานิดนึงคือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน เพราะว่าเราเนี่ยมีเงินกู้เงินเยนอยู่ ผลประกอบการเฉพาะไตรมาสที่สามจริงๆนะขาดทุนนะครับขาดทุนสุทธิห้าร้อยล้าน
อืม
อันเนื่องมาจากขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนเจ็ดร้อยล้าน จริงๆผลประกอบการเรากำไร พอเจออัตราแลกเปลี่ยนไปเจ็ดร้อยก็เลยขาดทุนไปห้าร้อยแต่ทั้งสามไตรมาสรวมกันเรายังกำไร
ค่ะ อืม
สองพันหนึ่งร้อย เพราะว่าสองไตรมาสแรกเนี่ยเรากำไรอยู่
ดี
สองพันหกร้อย กว่าล้าน
ตรงนี้ณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของตัวเลขของนักเดินทางที่เดินทางผ่านทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับ ปัจจุบันนี้นะครับจริงๆก็ช่วงนี้เป็นช่วงโล
อือฮึ
นะครับผู้โดยสารที่ผ่านสุวรรณภูมิเนี่ยเฉลี่ยวันละตอนนี้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โดยประมาณเที่ยวบินเข้าออกเนี่ยเฉลี่ยก็วันหนึ่งประมาณ เจ็ดร้อยสิบถึงเจ็ดร้อยสามสิบ แล้วแต่วัน แต่ถ้าเป็นช่วงไฮอย่างต้นปีนี้นะฮะเคยมีผู้โดยสารผ่านสุวรรณภูมิถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อวัน แล้วก็เที่ยวบิน
อืม
แปดร้อย กว่า
ครม.มีมติอนุมัติตรงนี้เนี่ยพออนุมัติแล้วขั้นตอนต่อไปจะต้องทำยังไงต่อไปคะท่านอืม
นะครับผมขออนุญาตเรียกโครงการนี้ว่าโครงการขยายขีดความสามารถของสุวรรณภูมินะครับ
อือฮึ
ปีงบประมาณ ห้าสี่ถึงห้าเก้า ตัวนี้งบประมาณที่เราได้รับอนุมัติเนี่ย หกหมื่นสองพัน ล้านบาท หลักๆเราก็จะทำที่เราเรียกว่า Midfield Concourse เป็นอาคารจอดเครื่องบินที่เทียบกับตัวอาคารได้พร้อมงวง ยี่สิบแปด งวง ใน ยี่สิบแปด เนี่ยสามารถจอดเครื่อง Airbus สามแปดศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบันได้ แปด ลำ มีลานจอดอากาศยาน มีอุโมงค์ที่เชื่อมระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักกับอาคารเทียบเครื่องบินที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยนะครับ ตัวนี้เราจะเรียกว่า
ค่ะ
เอ พี เอ็ม Automation People Mover นะครับ
อือฮึ
ก็เหมือนรถไฟฟ้านะครับจะพาผู้โดยสารจากอาคารหลักเนี่ยไปยังอาคารเทียบเครื่องบิน
อืม นอกจากภารกิจต่างๆเหล่านี้คือคือเป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการที่เราเรามีเป้าหมายของเราอยู่ว่าจะก้าวสู่การเป็นอันดับหนึ่งในสิบของสนามบินที่ดีที่สุดในโลกของท่าอากาศยานที่ดีที่สุดในโลก
หนึ่ง ใช่ครับ ใช่ครับ
ภารกิจหลังๆนี้ก็เยอะอยู่แล้วนอกจากนี้ยังมีส่วนในเรื่องของเห็นว่าจะจัดสัมมนาชื่อว่าสัมมนารุ่งหรือร่วง
ครับ รุ่งหรือร่วงนะครับเศรษฐกิจไทยปี
เศรษฐกิจ ไทย ห้าสี่
ห้าสี่ ก็คือมองปีหน้า
อืม อือฮึ
นะครับ ผมจะจัดนี่นะครับ
ค่ะวันที่เท่าไหร่คะ
สิบสี่ สิบสี่ กันยายนนี้เองนะครับ
อืมที่ไหนคะท่าน
เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ที่ห้องบอลลูม ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ